สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็จะพามา ดายหญ้านะคะ ต้นพุดศุภโชคนะคะพุดศุภโชค นี่ค่ะ ดายหญ้าเราก็ดายหญ้าโคนเขาแล้วก็ตกแต่งโคนต้นนะคะ ให้สวยงามต้อยก็จะวางก้อนอิฐ วางหินนะคะตามโคนต้น เอาหญ้า นี่ค่ะเราก็จะวางตามโคนต้น ถอนหญ้า อันนี้มันเป็นพวกดอกไม้แห้งดอกชงโคนะที่เหลืองหญ้าเนี่ย นี่พี่ต้อยก็จะมา ตกแต่งโคน ต้นใบหญ้าพรวนดิน นะคะ ให้สวยงามเป็นปลูกเป็นแนวอะค่ะไม้สุป พุดศุภโชคเนี่ยเขาเป็นไม้ที่ว่าเป็นพุ่มนะคะเราก็ตัดแต่งได้นะให้เป็น ทรงไหนก็ได้นะคะ ทรงสี่เหลี่ยมทรงกลมได้หมด ไม้มงคล นะคะ เราก็จะพรวนดินโคนต้น เดี๋ยวเราก็จะเอาอิฐวางโคน ให้สวยงาม ตกแต่งโคนเขาอะค่ะ เขาเป็นไม้ที่ว่า พอเราเขาเป็นพุ่มแล้วก็จะสวยแต่งได้นะคะเป็นไม้ประดับไม้ดอกสีขาวค่ะ แล้วก็เอาอิฐวางโคน ตามโคน ให้สวยงามนะคะนี่ค่ะ นี่ แดดจะส่องหน่อยนะคะนี่ค่ะ ออกกำลังกายด้วยค่ะ วางตามโคนแต่งให้เขาสวยงามได้หญ้าแล้วก็ตามโคนนะคะไม่ให้มีหญ้า เนี่ยพี่ต้อยก็ได้ทำหลายต้นแล้วค่ะนี่ค่ะนู่นยาวไปนู่นเลยนะคะ พรวนดินเขาแล้วก็ ไม่ให้หญ้าขึ้นแล้วก็นั่น เวลาเขาโตเราก็สามารถตัดแต่งเป็นพุ่มสี่เหลี่ยมเป็นพุ่มวงกลม ไม้ประดับนะคะ ดอกก็สวย ชื่อก็เป็นมงคลนะคะ ค่ะพี่ต้อยก็พามาดู นี่ค่ะ นี่ ตัดแต่งแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ ดูต้นตรงโน้น นี่พี่ต้อยทำเรียบร้อยสวยเลยค่ะนี่ค่ะ ค่ะ จอไหวหน่อย โอเคนะคะ มา ดาหญ้าแล้วก็แต่งโคนต้นศุภโชคนะคะนี่ค่ะ พุดศุภโชคนะคะสวยงาม ค่ะขอบคุณค่ะ Thanks for watching. Bye.